โต้งทูพีเผยความในใจครั้งแรกหลังเลิกปรางฝ่ายหญิงโผล่คอมเมนต์ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ปิดฉากความรักมาราธอนพับแผ่นวิวาไปอย่างน่าเสียดายช็อกหัวใจแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีและนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเคยออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เลิกรากันด้วยเหตุผลของคนสองคนยืนยันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่สาม ล่าสุดทางหนุ่มโต้งทูพีได้มีการเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวเป็นครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมด้วยการโพสต์รูปคู่กับทางฝ่ายหญิงพร้อมเขียนแคปชั่นสุดซึ้งเอาไว้ว่า ผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้เราในทุกๆทางผมเห็นและได้อ่านเกือบหมด ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ตอบใครเลยขอบคุณที่รักเราเชียร์และ support เราสองคนมากขนาดนี้มันมีความหมายมากๆแฟนๆรักเรามากๆจนผมรู้สึกได้เลยผมรู้สึกตื้นตันอย่างมากจนบอกไม่ถูกขอบคุณที่ติดตามหนังรักภาค2ของพวกเรามันเป็นหนังรักที่สวยงามที่ผมรักที่สุดในชีวิตขอบคุณอีกครั้งจากใจ ขณะที่ทางสาวปรางกัญญ์ณรัณได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปหัวใจด้วยค่ะ